안녕, ffahfee. 안녕. So now we are gonna leave next week. So this way is gonna be like eating dinner with my friends and crying most of it, and yeah, moving and packing.
Maybe we'll be okay. I know that you're coming back home. Know that
우리 또 해볼까요? 이때 너가 나한테 더 가까이 있으랬나? 아니, 지금 괜찮아. 지금 괜찮았어.
This is ceremonious moment.
One,
Three, two,
two.
one, slay. Did I press the right button? Yeah. Okay, cool.
So this are our dance covers video, and if you like it or you wanna watch it, visit Kdragons or the link in my description. Let's watch it. Slay.
นี้ไม่น่าถึง Harbinger Motel. มีโรงแรมไม่เอาไอ้มีคนอยู่ในนั้นอ่ะ Oh God บาดเจ็บหรือเปล่า มีใครอยู่จริงเหรอเนี่ย เอาแล้วมันทิ้งค้อนทำไม
ใช่ค่ะฝากของเยอะมากแบบมากมาก
ใช่เหรอวะ
ก็คือเก็บยันวินาทีสุดท้ายที่ต้องขึ้นเครื่องก็คือแบบก็คือ <laughs> ฮ่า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 
โอ้โห เปิดมาก็ช้ำใจตลอด
อันนี้คือเพื่อนต้องช่วยแบกแล้วแบกกันสามคน แล้วก็แท็กซี่อีกรอบหนึ่งเพราะว่าอะไร เพราะว่าของเยอะมากเลยค่ะ
Ryan Little.
อะเยอะแค่ไหนลองดู เยอะแค่ไหนลองดูก็ดูเลย ก็ดูกันไปเลย
I can do it.
My room looks so sad. <laughs> Avocado. ตึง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  So this is gonna be the last video of me in this room, and I'm kinda sad, but I'm gonna dance anyway.
Ryan Little.
And I'm gonna sing a song. But because of copyright, I can't put it in here.
Maybe we'll be okay.
I know that you're coming back home. Know that you're coming back home.
อันนี้ก็คืออันที่มาวันแรกนะคะ แล้วก็ดูตอนนี้สิ <laughs> น้องกลับไปลงอีกแล้วอะแบบเศร้ามาก ตอนแรกดูของเยอะ ดูแบบดูมีกิมมิคใดๆ ตอนนี้ก็คือแบบหายหมดแล้ว <laughs> วันที่กลับวันนั้นคือร้อนมาก รับบทร้อนแล้วหนึ่ง รับบทเป็นประเทศไทยแล้วหนึ่ง ต่อไปคืออะไรเอ่ย ก็คือไม่มีที่นั่งค่ะ ก็คือต้องแบกน้องขึ้นมานั่งด้วย แต่น้องตัวใหญ่มาก น้องใหญ่มาก ใหญ่กว่าเราอีก ก็คือแบบเบียดไม่ไหวแล้ว กาแฟก็คือมีแต่กาแฟร้อนร้อนมาก ร้อนไม่ไหวแล้ว ยังจะมีแต่กาแฟร้อนอีก
너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준
ก็จะมาพูดอะไรเกี่ยวกับปีแรกที่ไปเรียนที่อังกฤษหน่อย ก็คือแบบประทับใจมาก ประทับใจที่สุด รักเพื่อนสุดในชีวิตดูดูแต่ละคน ก็คือ ก็คือมีความสุขมาก มีความสุขที่สุดเลย <laughs> ตัดผมด้วย คือต้องบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีที่ตัดผมเยอะที่สุดในชีวิตแล้ว อันนี้ก็คือเราไปเที่ยว ก็คือความน่ารักของเพื่อนอะดูเพื่อนดูเพื่อนนะ น้องหัวใจน้องใดๆน้องทำหัวใจก็คือรักกันที่สุดแล้ว อ่ะแล้วก็มีน้องแมว น้องแมวก็คือน่ารักมาก เอ็นดูน้องที่สุด ต่อให้น้องจะเกลียดเราก็ตาม แล้วก็นี่คือเราเล่นกีตาร์ในห้องครัวตอนเที่ยงคืนนะคะ ก็คือเขาด่ากันหมดแล้ว อันนี้ก็คือไปทะเล ก็คือบอกให้เพื่อนโดดขาหักนะ อันนี้ก็คือปีใหม่ ก็คือไปดูพลุด้วยกันข้างนอก อันนี้ก็คือเราแปะอีกแล้ว แปะเฉยๆไม่มีอะไร แปะแบบ แปะแบบแปะทั้งหมด นั่นแหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูเรามาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณเพื่อนทุกคน รักทุกคนมากๆเลยนะ Thank you so much for watching my YouTube videos. I love you guys so much. See you next time.